ครับสวัสดีครับ FC ทุกท่านนะครับวันนี้พบกับช่องห่อข้าวใหญ่ Channel เช่นเดิมเช่นเคยครับผม ครับวันนี้มีภารกิจ คือเก่าครับรับจ็อบทุกวัน นี่ครับ งานขึ้นเรียบร้อย วันนี้เป็นกระเบื้องยางนะครับ งานด่วนคือเก่าบิ๊กซีบางประกอบเช่นเดิมเช่นเคย นะครับผมพายให้ยังเช็ครถเรียบร้อยไปแล้ว เตรียมเดินทางครับผมไป ไปครับเดินทางต่อครับ ตอนนี้มาดูรถติดกันหน่อย ปลายทางของเราอยู่ที่ บิ๊กซีบางประกอบเช่นเดิม มาดูว่าเราจะเดินใช้เวลาเดินทางกี่ชั่วโมง ขนาดนี้เวลา9 โมง จะ 40แล้วครับ2 นาที ไปจะถึงกี่โมงลุยกัน รถจะเยอะจะมากจะน้อยเพียงใด
มีไหมนะ
วันนี้ขึ้นสะพานแล้ววันนี้เรา ว้าวบ้านหลังนี้สวยจริงๆ ผึ้งอยู่ตรงนี้น่ามีมากเนอะ
มี
ป่าเยอะกิน น้ำผึ้งหมดแล้วไปหากลับบ้านไปหาผึ้งกันนะ เห็นอยู่ที่บ้าน มีอยู่หลายหลังแต่ไปกล้าขึ้นไปจุดปลายเลย
ที่ไหน
ที่สุพรรณ ไปจุดปลายเลยนะ
อย่าหาเรื่องนะเลย
โอ้ไม่กล้าแล้ว
อย่าหาเรื่องไม่คุ้มนะจ้ะ
เออ สูงดูครับดูมุมนี้นะครับนี่ สวยงาม โอ้โหสะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยามุมนี้สวยจริงๆครับ ครับวันนี้เราพามาดู มุมสูงของแม่น้ำเจ้าพระยาอีกเช่นเดิม เบิ่งครับพี่น้องเบิ่ง มองขามเรือ
เรือมาแล้ว
เรือมาแล้ว เรือมาแล้วครับไปใส่ทางไหนนอกเรือ โอ้ งามหลายงามหลายงามหลาย น้ำขึ้นหลายอยู่ด้วยนะเนาะ น้ำเหนือมาฝั่งนี้เลยวะ
มานี่แล้วก็มาออกปากอ่าวเลย
เอ อ ดูครับ เรือ ทรงเอียงเขาเนี่ย เรือประมงแต่เรืออย่างเขาเนี่ย เป็นสะพานภูมิพลมื่อนี้เขามาเข้าในเมืองครับ มาเบิ่งอีกถนนในเมืองอีกคือเก่า อยู่ทิวทัศน์มุมสูง ผู้ใดที่อาจจะยังบ่เคยเห็นก็เบิ่งเอาครับนี่ งามหลาย นี่นะครับชีวิตหลังพวงมาลัยมันไปใส่มาใส่ก็เห็นหมดทุกอย่างเห็นบ่เสีย มันว่าจำเจ แต่ก็ต้องขับรถอย่างมีสติ สัมปชัญญะทุกอย่างครับอันตราย นะครับไปเรื่อยๆถึงตอนไหนก็ถึงตอนนั้น แล้ว ต้นสายมันอยู่ตรงไหนวะตัวเนี้ย
สายไหนอะ
เนี่ยสายเนี้ยเส้นเนี้ยที่เราสร้างอยู่เนี่ย
อยู่วงเวียนใหญ่ สร้างต่อมาจากวงเวียนตากสินเนี่ยวงเวียนใหญ่ มาเนี่ยมาพระประแดง
เข้าพระประแดง
อืม
ลอดใต้แม่น้ำเจ้าพระยา
อืม
โอ้นู่นจอดอยู่เต็มเลยนะ มาทุกครั้งก็ติดทุกครั้ง ทำถนนรถไฟฟ้านะครับเนี่ย โอ้โห พามาชมอีกเช่นเคย ดูเหล็กอันนี้มันก็ทำดีนะเดี๋ยว
อืม
ตั้งร้านขึ้นมา
ตั้งลานแบบนี้ เดี๋ยวนี้เป็นแบบนี้หมดเลย
มาตรฐาน ใช่มาตรฐานเลย
ต่อได้หลายอย่าง
จับอะไรเขาอยู่ตำรวจ ติดไฟแดงอีกแล้ว โอ้เข้าเขาพูดขั้วบ่นี่ตั้งแต่ ครับใกล้จะถึงแล้วบิ๊กซีของเรา แต่
นี่
อีกแค่30 เมตรจะถึงนี่ครับอยู่คนละฝั่ง <laughs> จะใช้เวลาเดินทางประมาณ30 นาที ติดเยอะจริงๆ นี่ครับบิ๊กซีอยู่ฝั่งนี้ครับนี่ ฝั่งขวามือนี่ แต่กวยเขาได้ปุ่นรถหลายครับ ธรรมดาครับพี่น้องรถในเมืองในกรุงเทพมัน ประเทศถนนหนทาง รถไฟฟ้า
มันขับรถอีท่าไหนของมันอีคันนี้
เดี๋ยวเข้าเดี๋ยวออกเดี๋ยวซ้ายเดี๋ยวขวา
เขาปิดถนนมันก็จะมุดมาเนาะมามุดมา มุดมา
อีกหลาย เอ้ย ปวดหัวเลยขับรถมาในเมืองเลย
ฮะ
ถึงแล้ว
จกมาโอ้ยเนี่ยอะ นึกว่าน้ำเขาแตก <laughs> ที่ไหนมีแตกไหม
ถึงแล้วครับถึงครับถึงแล้วบิ๊กซีซูเปอร์เซ็นเตอร์ ย้อนสอนเข้าไปเนี่ยเสียใกล้ๆดิ มีรถอะไรจอดวะ
คันเดิมหมดแล้ว
ซูบารุเหรอ
มาทุกวันเออ เดี๋ยวเราจอด
ถึงแล้วครับถึงแล้ว
ชิดฝั่งซูบารุดีกว่าไหม กว้างดีกว่า
จอดฝั่งนี้แหละจอดตรง
ใกล้ดีไหมเนี่ย
ไปครับไปหาที่จอดของเราแล้วหาที่จอด ถึงจุดหมายปลายทางของเราแล้วครับนี่ตรงนี้ครับที่จะเอาของลง แซ่บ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 
โอ้ยว่าง
เรียบร้อย
หวานเจี๊ยบ
ถึงที่หมาย หาที่จอดโทรหาผู้สาวก่อนบัดที่นี่ เดี๋ยวแอบแล้วเถอะลงไปเลย พร้อมทำงานครับพร้อมทำงานพร้อมลง นี่ครับนี่ กระเบื้องยางนะครับ กล่องละ30 กิโลป่ะเนี่ยเสีย
20
25 กิโลป่ะ
20อันนี้
กล่องละ20 กิโลครับเป็นกระเบื้องยาง
ของดำ
นะครับเป็นมองลงแล้วลงง่ายๆครับมันนี่สบายๆชิวๆนี่ครับ
เอามีดแล้วบ่
มาแล้วมาแล้ว นะครับลุย นี่ครับ ยกใส่รถ แบบที่ละแป๊บเดียวนี่2 เหรียญ เสร็จแล้วกลับบ้าน ครับเรียบร้อยแล้วตอนนี้ คนเสร็จเรียบร้อยครับ นี่ครับ เรียบร้อย กลับบ้านได้บัดนี้3 เลท 2 เลทเครื่องครับ กล่องละ20 กิโล เฮ้ย เมื่อย ครับผมเก็บของ เอารถกลับบ้าน
ไม่มีโทรศัพท์ทำงานไม่ได้
ไปครับกลับบ้านได้ โรงงานเสร็จแล้ว ไปเลย อาบน้ำพักผ่อนคือเก่า เลย
โอ้
เอาครับลุยกลับบ้านเราอาบน้ำซักผ้าซักผ่อน ขับรถมา ชั่วโมงครึ่งโรงงาน30 นาที เรียบร้อย แล้วมาเสีย30 นาทีเมื่อกี้นี่
มาถึงก็5 โมงกว่าแล้ว
นี่ครับติดเรียบร้อยรอกันแล้วตอนนี้ สาเหตุรถติดชวนกัน
หน้าแหกไหมไอ้เฉียวเฉยๆ
โอ้เขียวเฉยๆ
ไปเถอะไม่หาย
นี่อร่อยไป นี่นะครับขับรถ ระวังมีสติพี่น้องเอ้ยขับรถ อยากไปก็ไป อยากเลี้ยวก็เลี้ยว เสียเวลาครับ ครับ มาเบิ่งบรรยากาศมุมสูงๆ ของสะพานภูมิพล 2 ครับนี่ สะพานภูมิพล 2 สะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยา เนี่ย โอ้ น้ำครับพี่น้องเอ้ย พี่น้องอย่าฟ้าวเบื่อเด้อครับ <laughs> มาทุกเทื่อกะถ่ายให้เบิ่งทุกเทื่อ เดี๋ยวคนอื่นยังบ่ทันเห็นแม่นบ่เสี่ย เดี๋ยวคนอื่นยังไม่ได้เห็น <laughs> คุณครับ สองฟากฝั่งน้ำ โอ้ ใหญ่ครับ กว้างใหญ่ กว้างใหญ่ บรรยากาศมุมสูง เบิ่งจะๆ เบิ่งชัดๆ เลยครับเนี่ย อันนั้นสะพานอะไรนะ
สะพานวงแหวน
สะพานวงแหวนนะครับ โอ้โห ไกลๆ มันครับ สะพานวงแหวนครับ เบิ่งมุมสูงครับคุณนะ สะพานวงแหวน ข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาเหมือนกันนะครับ ติดกันกับสะพานภูมิพลครับ งามครับคุณนะ แต่ผมมีซูมไปเบิ่ง เบิ่งเต็มๆ ครับ เบิ่งรถแล่นบึนบันบึนบัน โอ้ย ครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ครับผม จั่งใดก็ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้กับช่องห่อข้าวใหญ่ด้วยนะครับผม ครับ สำหรับคลิปหน้าอีไปไส รอติดตามกันครับ สวัสดีครับ